สวัสดีครับ
ว่าอยู่เกินหน้าเกินตาคนเข้าไปเนี่ย
กินส้มตำครับพักเบรก30 นาที
เอา ยังไงคำผมมันมีเตียงเนาะ
มาครับ อื้อหือ
อื้อหื
ขนาดลูกใหญ่ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
อ
ครับ
ครับบอ
สุดยอด
กินทุกมื้อ มันไม่เบื่อ
พักเบรก30 นาทีพี่น้องตำมะฮุ่งใส่ถุงมา
อื้อหือ รสชาติ
เผ็ดเนาะ
อย่าบอกใครเชียว
โอ้ยจะบอกได้ว่ายังไงพอจะเก็บแกงน้ำตลอดเลย
ผักสลัดครับ
สงสัยอะ น่าจะ
น่าจะอะไร
บอกไปเก็บเตียงน้ำอีกอยู่
มาครับพี่น้อง
เวลามันคือว่าเวลามันสูงสูงครับอยู่
โอ้ยสูงครับ
ลมบ่เข้าอีกแม่นบ่
จ่าเสริมเก็บบ่ได้มันสูง
แม่นบ่ โอ้ยว่าอยู่ <laughs> นี่สิช่วยสมบัตินี่
เอา เอาเว้ย เอาห้อยตุ้ม
ดูดเลยเหรอ ห่อไม่เป็นกับเขา
มันแข็งจัง
อื้อหือ
กุดๆเลยเนาะผัก
อื้อหือ
เอาเว้ยเสียง
อื้อหือ
ฟังแต่เสียงยำนะปัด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 
โอ้ผักสดนะ
กระลำพี่น้อง
อื้อหือ
นี่บักเขือ
เฮ้ย
บักเล่นนี่ผิวพรรณจะได้สวยแต่แมนมากินดูดูเขาว่าขาวขาวมันที่กินมันก็บ่ขาวจากเถื่อยังแหล่เขาแหล่เขา
เอา เอาเดียวคนมือ แซ่บหลายพี่น้องไง
แซ่บไหมเนาะ
เอามังนาวแล้วเหนียว
มีบักนาวด้วย
กุดอยู่อ่ะ
อือหือ
ฮะแซ่บหลายดูด
อือหืออือหือ อื้อหือ
แซ่บไหมเนาะ ลองเบิ่งแล้ว
ตำมะฮุ่งใส่ไหมพี่น้องไง
ไม่มีลมพร ไม่มีลมพรมาฮอดอิสราเอลเด้
เรียบร้อยไปหมดแล้ว เอาอย่าคำว่ากุดๆนู่นนี่
หืม
เอานี่ เอามาหมดเลยนี่
หืม ลอยหมดเลยเนาะ อืม
ให้พี่น้องน้ำลายแตกเนี่ย
อืม ห่อพร้อมกันเนี่ย
เอาอุ้ย
อื้อหือ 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 อื้อหือ
โอ้ สุดยอดเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ
ฝากกด
แรงงานไทยอิสราเอลครับผมเนี่ย พักเบรก 30 นาทีเนาะ ตำบักหุ่งใส่ถุงมากิน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ